สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบ บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ สิบสอง บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ สิบแปด บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท บวบงูกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ สิบหก บาท ชะอมกำละ สิบห้า บาท ดอกแคกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบ บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ เก้า บาท ฟักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ หกสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สิบแปด บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ สิบ บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ สิบแปด บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบหก บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ สิบแปด บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ สิบบาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบห้า บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท แค่กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่งจุดสอง บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สองจุดสี่ บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามจุดหก บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ สิบ บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบสี่ บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหกถึงสิบแปด บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท ถั่วลิสงสดถังละ สิบ กิโลกรัมถังละ สามร้อยสี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ ยี่สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ สี่สิบ บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สี่ร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง ห้าร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ เจ็ดร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ ยี่สิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ ห้าสิบ บาท
ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาของของต้นหอมนะครับย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เริ่มที่ เดือน พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาต้นหอมนะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนกุมเอ่อเดือนมิถุนายนนะครับ สองห้าหกเจ็ด ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนกรกฎาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด ราคาสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ถัดไปเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือน ตุลาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปนะครับเป็น เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนเมษายนนะครับ หรือเดือนที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนะครับ เดือนเมษายนอยู่ที่ สองร้อย เอ่อ หกสิบสอง บาทนะครับ หกสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นั่นก็คือราคา ย้อนหลังนะครับของต้นหอมนะครับไปหนึ่งปีนะครับ ก็ บางเดือนก็สูงนะครับ บางเดือนมีเดือนเดือนที่ราคาสูงสุดก็คือเดือน กันยายนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่อากาศ น่าจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับเป็นต้นฤดูหนาวนะครับ อา อาจจะมีปัจจัยบางอย่างนะครับที่ทำให้ราคาในช่วงนี้ขยับขึ้นนะครับ ปัจจัยต่างๆล้วนมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ ฤดูกาลต่างๆนะครับอากาศ ล้วนมีผลทั้งหมดนะครับ คุณภาพของผลผลิตที่ออกมาสู่ตลาดแล้วก็ ขนาดของผลผลิตปริมาณของผลผลิตนะครับมีผลหมดนะครับ นะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถที่จะ นำสถิติ ราคาในแต่ละเดือนนะครับไปใช้ประกอบในการตัดสินใจว่า อาจจะปลูกหรือไม่ปลูกดีนะครับหรือจะปลูกช่วงไหนดีนะครับให้ ผลผลิตออกมาได้ราคานะครับ ก็ ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้นะครับนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ